หากเราเทรดแบบได้เสียอยู่ ยังเทรดมั่วๆของตัวเองอยู่ตั้งใจแก้ปัญหา แต่ไม่เจอจุดที่เป็นปัญหาที่แท้จริงว่าเราต้องแก้มันแบบไหน คิดดูครับ เราต้องแลกเวลาไปกี่ปี ผมเองเลยแลกไป 8 ปีเหมือนกันไงครับกว่าจะเจออาจารย์ของผมเองใช่ครับชีวิตต้องมีโค้ชนี่แหละครับจากการที่เขากลับไปเทรดเองโดยที่ไม่ต้องปรึกษาโค้ชโดยที่ไม่ต้องสร้างความมั่นใจจากการคอยถามโค้ชตลอดเวลานี่แหละครับกิจกรรมที่เรียกว่า Performance Test แล้วถ้าเรามีวินัยนะครับถ้าเราใส่วินัยในการเทรดลงไปกับประสบการณ์ที่เรามีนะครับแล้วคิดดูครับมันจะสามารถพลิกพอร์ตของเราได้ไปขนาดไหนไม้ได้เสียไม้ที่เข้าแล้วมันไม่ชัวร์จะถูกตัดออกไปครับ เคยสงสัยไหมครับคนเราเนี่ยเข้ามาในตลาดเทรดแห่งนี้นะครับเราจะต้องใช้เวลากี่ปีกว่าจะเทรดให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้หรือจะเริ่มต้นในการเทรดแล้วปั้นพอร์ตตัวเองให้เติบโตได้จนกระทั่งถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นพอร์ตเปลี่ยนชีวิตได้เลยสิ่งนะครับคือปริศนาที่ผมเองยังตามหาอยู่นะครับผมเองเนี่ยก็ใช้เวลาทั้งหมด8ปีเหมือนกันกว่าจะมีพอร์ตที่เปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้นะครับสิ่งนี้ครับทางสถาบัน Fastbull ของเราเนี่ยเล็งเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วที่นักเทรดทุกคนเข้ามาแต่ละคนจะมีจำนวนปีที่ success เนี่ยหรือว่าประสบความสำเร็จได้แตกต่างกันครับบางคนใช้เวลา 5 ปี 6 ปี บางคนก็ไวขึ้น 2 ปีหรือแม้กระทั่ง 1 ปีเองก็เหมือนกันนะครับทีมโค้ชเองเนี่ยยังประสบความสำเร็จได้แตกต่างจากปีไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งนี้จึงเป็นจุดสำคัญครับที่ Fastbull ของเราเองต้องการทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับสามารถชนะตลาดได้หรือปั้นพอร์ตเปลี่ยนชีวิตได้จากจำนวนปีที่ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นครับจากกิจกรรมนี้นะครับ Performance Test เป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนนะครับมาดู performance การเทรดของตัวเองว่าเราเนี่ยต้องเสียเวลาไปเยอะแค่ไหนนะครับกับการเทรดอีกหลายๆปีที่เราเองยังวัดผลลัพธ์ไม่ได้ Fastbull เลยมีกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจับทุกคนเนี่ยเข้ามาฝึกเข้ามาซ้อมเอาเทคนิคการเทรดของสถาบัน Fastbull นะครับไปปั้นพอร์ตตัวเองให้เติบโตและเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ใช่ครับเรากำลังทำกันแล้วแต่ที่สำคัญนะครับเราไม่ได้บอกทุกคนมั่วๆว่าคุณเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะสำเร็จได้เลยภายใน1ปีหรือ2ปีไม่ใช่แบบนั้นครับเราเลยต้องทำการทดลองทำก่อนครับกับกลุ่มคนบุคคลหนึ่งครับเกี่ยวกับนักเรียนของ Fastbull นั่นเองนะครับจำนวนเนี่ย80 คนเลยทีเดียวนะครับโค้ชทุกคนเนี่ยดูแลนักเทรดคนละ20 ท่านจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำการทดลองครับปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยทุกคนที่เข้ามาเทรดและเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับชื่อเดิมคือ Final Exam แต่วันนี้เรากำลังอัปเกรดใหม่เรียกชื่อว่า Performance Test นะครับปรากฏว่า 80 คนที่ผ่านมานั้นนะครับเปอร์เซ็นต์การพอร์ตแตกมีลดน้อยลงมากเรียกว่าเกินครึ่งเลยทีเดียวนะครับที่สามารถยืนระยะพอร์ตตัวเองได้พอร์ตเดิมพอร์ตเดียวไม่ต้องเปลี่ยนครับและคิดดูครับถ้าไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยไม่มีโค้ชแบบนี้นะครับทุกคนจะต้องขยันแบบไหนบ้างครับขยันเติมพอร์ตเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ Performance Test นะครับมีโค้ช1คนดูแลนักเทรดถึง20 คนเลยทีเดียวและคิดว่าทุกคนเนี่ยจะมีผลลัพธ์แบบไหนกันบ้างครับแน่นอนครับทุกคนต่างดีขึ้นเราจึงทำกิจกรรมแบบนี้นะครับอัปเกรดขึ้นมาเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เรากำลังจะทำกับนักเทรด Fastbull ในปีนี้ครับกิจกรรม Performance Test ที่เรากล่าวถึงมาเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาและผ่านการทดลองทุกอย่างมานะครับหลังจากนี้เราจะมาดูพอร์ตนักเทรดกันว่าถ้ามีคนคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเข้าในกิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะสามารถเติบโตได้แบบไรได้บ้างนะครับแต่ที่ผ่านมาเขาเจอปัญหาอะไร เข้ามาในกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถช่วยเขาเนี่ยปั้นพอร์ตของตัวเองได้อย่างไรได้บ้าง ผมการันตีเลยว่าไม่มีที่ไหนทำครับ มีแค่ที่ Fastbull แค่ที่เดียว เพราะอะไรครับ เพราะพอร์ตเปลี่ยนชีวิตมันก๊อปปี้และวางกันไม่ได้ครับ แต่มันสร้างได้ครับจากกิจกรรมนี้ครับ ซึ่ง Performance Test เนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับสนามฝึกซ้อมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมาฝึกซ้อมของตัวเอง เพื่อให้ผลลัพธ์ในการแข่งจริงเนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นครับ อย่างเช่นในการวิ่งมาราธอนเราต้องทำการซ้อมเป็นหลักเดือนหลักปีครับกว่าจะจบสนามหนึ่งแค่แข่งวันเดียวเนี่ยแต่ผลลัพธ์มันเป็นไงครับมันเกิดจากการฝึกซ้อมในระยะเวลาที่ยาวนานนั่นเองนักเทรดคนนี้เหมือนกันครับผมขอยกตัวอย่างมา1เคสกับคนคนนี้นะครับที่มีปัญหาในการเทรดมาตลอดระยะเวลา 2 ปีครับและนี่คือ 1 ตัวอย่างของพอร์ตนักเทรดนะครับที่ใช้เวลาวนเวียนอยู่ในตลาดเกือบ 2 ปี จุดเจ็บปวดของเขานะครับที่ผมฟังเองแล้วรู้สึกว่าผมเองก็ยังเจ็บปวดแบบเดียวกับเขาเลยเขาบอกเพื่อนเขาคนข้างๆครับก่อนที่จะมาเรียนกับ Fastbull เนี่ยเขาหมดความมั่นใจอย่างมากครับเขาบอกว่าเขาออกออเดอร์ฝั่งไหนก็ตามให้เพื่อนข้างๆเขาเนี่ยกดสวนหรือว่าออกออเดอร์ฝั่งตรงข้ามได้เลย ทุกคนได้ยินแบบนี้เป็นไงกันบ้างครับแปลว่าเขาต้องผิดพลาดระดับไหนถึงจะสามารถพูดออกมาแบบนั้นได้นี่เลยครับจุดเจ็บปวดของนักเทรดหนึ่งคนที่คุณจะต้องวนเวียนในตลาดนี้ จากตัวอย่างของนักเทรดคนนี้นะครับทุกคนลองดูที่จุดเข้าเทรดของเขานะครับเขาทำการเทรดเล็กผสมน้อยของตัวเองตลอดเวลาครับเข้าออเดอร์แบบคนที่ไม่มีความมั่นใจเลย กดออเดอร์ buy ไป1ครั้งแต่ออเดอร์ยังวิ่งไม่ถึง100จุดเลยครับกับเก็บออเดอร์เข้าพอร์ตเสร็จแล้วเพราะอะไรครับเพราะเขากลัวนั่นเองถัดมีออเดอร์หนึ่งครับ เขาทำแบบเดียวกันครับกับเหตุการณ์เดิมๆครับมีออเดอร์เกิดขึ้นแต่สุดท้ายเก็บออเดอร์เพียงระยะแค่100จุดเพียงนั้นเองคิดว่าต้องปั้นพอร์ตถึงกี่ปีครับพอร์ตถึงจะโตระดับ10เด้ง20เด้งแล้วมันเปลี่ยนชีวิตให้กับเขาได้ใช่ครับเพราะแบบนี้ครับจุดเจ็บปวดของคนถัดมาครับเหตุการณ์เดิมๆก็ยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆจากพฤติกรรมเดิมๆกับพอร์ตเดิมๆเพราะเขาไม่มีใครคอยไปกระตุ้นเขานั่นเองครับว่าต้องมองกราฟแบบไหนมองรูปแบบการเทรดแบบไหนชีวิตเลยต้องมีโค้ชผมเปรียบเสมือนเหมือนการวิ่งแบบนี้ครับการที่เราจะวิ่งมาราธอนได้เนี่ยเราจะวิ่งมั่วๆไม่ได้ครับเราจะซ้อมสเปะสปะเหมือนคนที่อยากจะวิ่งแค่วันเดียวเลยเนี่ยแล้วให้จบทำไม่ได้ครับทุกๆอย่างต้องมีโค้ชเกิดขึ้นเพราะมีโค้ชแล้วเราดีขึ้นเสมอครับเพราะเรามีคนที่เดินตามผมขอเปรียบเทียบโค้ชคนนั้นว่าเป็น pacer ของการวิ่งแล้วกันครับเขาจะวิ่งนำเราไปก่อนครับในระยะก้าวหนึ่งแล้วเขาจะบอกเราว่าถ้าคุณต้องการวิ่งให้จบระยะเวลา3ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงเนี่ยแล้วพอเราวิ่งตามโค้ชผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับมันก็เลยดีไปตามคาดการณ์ที่เราเองต้องการถูกไหมครับการเทรดเหมือนกันครับหากเราเทรดแบบได้เสียอยู่ยังเทรดมั่วๆของตัวเองอยู่ตั้งใจแก้ปัญหาแต่ไม่เจอจุดที่เป็นปัญหาที่แท้จริงว่าเราต้องแก้มันแบบไหนคิดดูครับเราต้องแลกเวลาไปกี่ปีผมเองเลยแลกไป8ปีเหมือนกันไงครับกว่าจะเจออาจารย์ของผมเองใช่ครับชีวิตต้องมีโค้ชพี่ท่านนี้นะครับก็เลยเข้าสู่กิจกรรม Performance Test นะครับแล้วก็เล่าจุดเจ็บปวดเหล่านี้ให้กับผมฟังสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยผลลัพธ์ของเขาจะยังไม่ได้พลิกพอร์ตตัวเองจนกระทั่งเติบโตไกลหลายๆเท่านะครับแต่รู้อะไรไหมครับเขาเพิ่งเริ่มต้นได้แค่ไม่กี่เดือนครับจากการที่สูญเสียความมั่นใจไปตลอดระยะเวลาเพียงแค่2ปีกลับมาเรียนกับพวกเรา Fastbull นะครับเพียงแค่1เดือนหรือ2เดือนเท่านั้นครับนี่คือการพัฒนาของเขาครับทุกคนเห็นลูกศรที่มันเริ่มไกลขึ้นไหมครับหนึ่งเลยครับเขาสามารถเก็บออเดอร์ถือออเดอร์ไปหา TP ระยะที่ไกลขึ้นจากหลักสูตรของทาง Fastbull นะครับเทคนิคเลเวล3ที่เราได้เรียนกันนั่นเองปรากฏว่าจากตอนแรกที่เคยเรียนแล้วนะครับแต่ปฏิเสธตัวเองเพราะไม่มีความมั่นใจว่าจะไปใช้ได้ เลยเจอจุดเจ็บปวดแบบนั้น แต่วันนี้ครับเทคนิคเหล่านั้นนะครับกลับซึมซับเข้าไปอยู่ในพฤติกรรมการเทรดของเขาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปที่เขากลับมาเรียนในกิจกรรมนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาสามารถเก็บออเดอร์ของตัวเองเนี่ยและถือขึ้น TP ในระดับที่เรียกว่า 1,000 จุดได้ โดยที่โค้ชไม่ต้องบอก โดยที่โค้ชแค่ทำการสอนครับแต่เขาสามารถฝึกซ้อมและเทรดได้ด้วยมือตัวเองครับจากนั้นนะครับไม่เพียงพอแค่นั้นนะครับระยะการเก็บของเขาเป็นไงครับเขาเริ่มอ่านกราฟออกมองกราฟได้และที่สำคัญนะครับกดออเดอร์ทีนึงเนี่ยเห็นเป้าเลยว่าต้องเก็บเท่าไหร่ จากเดิมเป็นไงครับ จากการที่เราต้องคัดระยะไกลๆเขาก็คัดระยะสั้นๆ เพราะรู้พฤติกรรมกราฟอย่างลึกซึ้งที่สุดแบบที่โค้ชเองเนี่ยทำการสอนและโค้ชเองเรียนรู้มาทั้งชีวิต ผลลัพธ์จึงเกิดขึ้นครับ เรียกว่าการเทรดหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถตีโฮมรันได้เลยและทุกคนลองคิดดูครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้จากจุดเจ็บปวดแบบนั้น เก็บเล็กผสมน้อยของตัวเองเทรดได้เสียอยู่แบบนั้น เราต้องแลกเวลาไปกี่ปีครับ แล้วคิดดูครับ ถ้าไม่มีใครชี้นำทางให้กับเรา หรือว่าเป็น pacer ให้กับเราได้นะครับ เราต้องเสียเวลาแลกไปกี่ปีครับ กว่าจะยอมรับตัวเองว่าต้องมีโค้ช นั่นแหละครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่มาว่า Performance Test กิจกรรมนี้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนคนคนหนึ่งที่เข้ามาเรียนในกิจกรรมได้อย่างไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างแบบนี้ แล้วคิดดูครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยผลลัพธ์ของเขาในระยะยาวจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับ ฝากติดตามผลลัพธ์ของพี่คนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แล้ววันหนึ่งผมจะพาเขามานั่งสัมภาษณ์ให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับว่าเรียนที่นี่แล้วจบแบบไหน เรียนที่นี่กิจกรรมนี้รับเปลี่ยนชีวิตพอร์ตของคนคนหนึ่งไปได้อย่างไรได้บ้างนะครับ นี่แหละครับจากการที่เขากลับไปเทรดเองโดยที่ไม่ต้องปรึกษาโค้ชโดยที่ไม่ต้องสร้างความมั่นใจจากการคอยถามโค้ชตลอดเวลา นี่แหละครับกิจกรรมที่เรียกว่า Performance Test แล้วถ้าเรามีวินัยนะครับ ถ้าเราใส่วินัยในการเทรดลงไปกับประสบการณ์ที่เรามีนะครับ แล้วคิดดูครับ มันจะสามารถพลิกพอร์ตของเราได้ไปขนาดไหน ไม้ได้เสียไม้ที่เข้าแล้วมันไม่ชัวร์จะถูกตัดออกไปครับ เพราะวินัยกับทักษะที่เรามีนะครับ มันจะเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งได้ครับ นี่คือภาพชัดๆครับของกิจกรรม Performance Test แปลกใจใช่ไหมครับ จู่ๆผมว่าพอร์ตนักเทรดมาเปิดบนหน้าจอของตัวเองได้อย่างไร ใช่ครับ เพราะกิจกรรมนี้เนี่ยโค้ชของสถาบัน Fastbull นะครับจะเอาพอร์ตของนักเทรดมาใส่ในอุปกรณ์ของตัวเองเพื่อทำการเช็คพอร์ตนักเทรดได้ตลอดเวลาครับ คนคนหนึงเนี่ยเลยสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ไวครับ สามารถพลิกพอร์ตตัวเองเป็นสร้างชีวิตได้ไวครับ นี่คือกิจกรรมที่เราจะทำใน Performance Test ครับ ฝึกจริง สอบจริง แก้จริง จนสร้างให้คุณเนี่ยกลายเป็นนักรบที่ชนะตลาดได้ด้วยตัวเองครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ เราจะเปิดรับสมัครทุกๆคนเนี่ยที่สนใจเข้าร่วม Performance Test ในวันที่ 25 กันยายนนี้ ถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับ มีระยะเวลาเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น เราไม่รับเยอะ เราไม่รับตามจำนวนนะครับ แต่เรารับเพราะต้องการคุณภาพ เราจะรับจำนวนจำกัดนะครับ เพียงโค้ชละ 10 ท่านเท่านั้นนะครับ ถ้ามากกว่านี้เราจะปิดรับแล้วก็ไปเดือนถัดไปแทน เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถ inbox ช่องทางนี้แล้วพิมพ์คำว่า Performance Test ได้เลยครับ หากใครที่ต้องการเรียนรู้กับพวกเราทาง Fastbull ครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณผ่านคอร์สเรียนนี้ก่อนเลยครับ OPP ออนไลน์พื้นฐานด้านการเทรดตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งเราสอนคุณทั้งหมดเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรม Performance Test เนี่ย คุณก็สามารถไปต่อกับพวกเราได้เลยนะครับ รับรองว่าครบจบที่นี่ที่ Fastbull ครับ ไม่ต้องท่องยุทธจักรเรียนที่ไหนเพิ่มอีกอย่างแน่นอนครับ เพราะที่นี่สร้างคนให้เปลี่ยนชีวิตครับ แต่วินัยสร้างคนให้สามารถสร้างชีวิตตัวเองต่อได้ครับ แล้วเจอกันครับ